นิทานเรื่องสัจจะอุปบารมี การตั้งสัจจะของพญาปลาช่อน ในแคว้นโกศลเกิดฝนแล้งข้าวกล้าในนาตาย ห้วยหนองคลองบึงบางแห่งก็แห้ง ในสมัยนั้นพระโพธิสัตว์เป็นพญาปลาช่อน มีฝูงปลาเป็นบริวาร อาศัยอยู่ในลำห้วยแห่งหนึ่ง ฝูงนกฝูงกาก็พากันจิกทึงดึงเอาปลาตายออกมาให้เห็น พระโพธิสัตว์เห็นความพินาศของหมู่ญาติ ท่านทนไม่ไหวจึงชำแรกตมสีดำ ลืมตาทั้งคู่แงนดูอากาศ บรรลือสีหนาทกล่าวแก่เทวราชปัจจุนะ คือเทพเจ้าแห่งเมฆ ข้าแต่ท่านพระปัจจุนะ เจ้าข้าเอ๋ยข้าพเจ้ากับฝูงญาติเดือดร้อนมาก ในเมื่อข้าพเจ้ามีศีลกำลังลำบากอยู่ ทำไมท่านจึงไม่ให้ฝนตกลงมาเล่า ข้าพเจ้าบังเกิดในกำเนิดนี้ ตกอยู่ในฐานะที่จะกัดกินกันเอง แต่ไม่ได้เคยขึ้นชื่อว่ากัดกินมัจฉาชาติ ตั้งแต่ต้นแต่ปลามีขนาดเท่าเมล็ดข้าวสาร ถึงสัตว์ที่มีปราณอื่นๆเล่า ข้าพเจ้าก็ไม่ได้แกล้งปรงชีวิตเลย ด้วยสัจจะนี้ ขอท่านจงให้ฝนตกลงมาปลดเปลื้องหมู่ญาติของข้าพเจ้าจากทุกข์ด้วยเถิด เมื่อจะเรียกเทวราชปัจจุนะ ดังหนึ่งบังคับคนใช้ว่าดังนี้ อภิธนยะ ปัจจุนะ นิทิงกากัสสนาสยะ กากังโสกายะรันเทหิ มุญจะโสกาปโมจยะ ข้าแต่ท่านปัจจุนะ ท่านจงคำรนคำรามลั่นให้ขุนทรัพย์ของกาพินาศไปเถิด จงทำลายฝูงกาด้วยความโศก แต่จงให้ข้าพเจ้าพ้นจากความโศกเถิด เมื่อพญาปลาช่อนโพธิสัตว์เรียกพญาปัญชุนะ เหมือนดังบังคับคนใช้อย่างนี้ ท่านได้ให้ฝนตกหาใหญ่ทั่วแคว้นโกศล ให้มหาชนพ้นจากมรณะทุกข์ในที่สุด แล้ว ก็ไปตามกรรม สัจจะที่พญาปลาช่อนโพธิสัตว์ได้ตั้งจิตนั้น ฝนก็ตกลงดังประสงค์ ประชาชนชุ่มชื่นทั่วกัน พืชพันธุ์ธัญญาหารก็กลับบริบูรณ์สมบูรณ์ทั่วแคว้นโกศล สัจจะของพญาปลาช่อนนี้ จัดเป็นสัจจะอุปบารมี อันคำสัตย์นี้ไซไร้มุสา คือวาจาไม่ตายเมื่อภายหลัง ประจักษ์จริงยิ่งยงทรงพลัง จะจีรังยืนอยู่ไม่รู้คลาย เหมือนธรรมะพระตรัสดำรัสแจ้ง ยังส่งแสงความสัตย์จรัสฉาย กี่ร้อยวันพันปีไม่มีตาย ยังท้าทายยืนหยัดอยู่อัตรา พระพิพัฒน์ปริยัติยานุกูลประพันธ์